เริ่มงานแต่เช้าครับผม วันนี้รถมาเต็มที่ รถมาครบครับ โรงงานเหมาบ้านปลาดุก ผมประมาณหนึ่งไร่ สูงประมาณสองเมตรครับ สวัสดีครับ บ่าวหิบ แชแนล ครับผม ทีมงานมาครับมาเต็มเลยครับนี่ ประมาณสิบกว่าคันครับ เศร้าแล้ววะ เศร้าเดียวแล้ววะ <laughs>
เดี๋ยวไป
ร่วมเมิดวะ
ว่าเมื่อใดสามสิบแปดละคอย
โอ้ ไปว่าถึงสิบอยู่
เอ้า
<laughs>
แม่ไม่เอาใส่ตัว
น้ำไม่โคน้ำไม่โคไปเอาน้ำไม่โคมา กระบัง
ระวังมันโค้งเขาจะมันอยู่ไหนล่ะ
อืม โอ้จัดเต็มเลยบ่มันนี่ใส่ จำคอเลย
ทั้งพวกเลยได้
ไมโครไม่แกะกล่องเลยครับ ซานี่ร้อยสามห้า พิกัดบ้านกระโสบครับตำบลไร่น้อย บ้านกระโสบกับตำบลกระโสบเว้เนาะ หลงเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ใส่ไปขายบ่คือใส่คักแก <laughs> พี่จัดเต็มบ่วันนี้ก็ใส่คักแก <laughs> อืม เห็นห่วงบ่ล่ะเสีย <laughs> ตายละขึ้นว่าว่าไรเราก้อยปานนี่
เต็มกองโดยประมาณเต็มกอง เต็มกองโดยประมาณหายไปเต็มไปได้ไงเด้อ
ฮะ
ดูนะ
มันเต็มโพดขึ้นว่าไรดอกปานนี่
ว้ามันสิขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นบ่ว่าไรเด้อปานนี่
อ้าวสิขึ้นได้บ่
วิไลทรัพย์ครับเสียวิไลทรัพย์เพิ่นมาสองคันได้มั้นี่
ลูกพี่สร้างว่าโดยประมาณเต็มกองโดยประมาณ จะน้อยขาดตักหรอก โอเค
<laughs>
นี่ว่าจะน้อยกี่ขาดตักหรอกแค่นี้โดนมันทางกันไปที่เออ เอาไป
ขึ้นได้วะ
ไป
ไอ้
เอา เออจันเลย เออ ก็เถอะขึ้นได้ของเธอเว้ย
ไปหลอดเสยเว้ย สองร้อยเก้าสิบแรง
เดี๋ยวบ่ลำบ่ได้ไปเดี๋ยวขึ้น เข้าก่อน
กินเหล้าอยู่บ่เจ้าก็ได้
ฮะ
กินเหล้าอยู่บ่
ตะปูหน่อยครับกันนี่
ฮะ
กระบะสี่สิบ
ซิมไปแต่ละ
ฮะ
ซิมไปแต่ละ
เอาแต่เก่านครไสแหเขากินเหล้า
นี่ก็มันบ่เกี่ยวกันตัวนั้น
สิออกแล้วบ่เกี่ยว
มันก็มันก็กินได้เบิดล่ะเพียงแต่ว่าตอนเขาไปลงเวลาน่ะอย่าเป่าแดงก็พอคันเป่าแดงคือบ่ให้ออกคิว
เอาความหมายจังได๋
ก็หมายก็ว่า พอลงเวลาเขาจะมีบังเหลืองให้จะเป่า
เออ
เออคันจะเป่าแดงนะว่าเป่าแดงหรือเป่าสมก็ยังงดคิวทันที
เจ้าบ่ได้ออก
แม่นครับ
โอ้บ่ได้
งดคิวนี่คือผลกระทบเงินรางวัลต่างๆเนี่ยเจ้าสิหายเงินดอกเงินเดือนนี่สิหายไปหลาย
โอ้
งดคิวนี่ จังซั่นแต่ว่าคันว่าบ่กินเหล้าต้องเข้าใจว่ากินมันบ่แม่นคือคนคือกันนครเด้กับคนคือกัน
เออ
<laughs> คนคือกัน กินแต่ว่ากินแล้วเอาตัวมันรอดแค่นั้นก็พอแล้วคือเอาตัวมันรอด
เขายำมาฝรั่งมันเป่าบ่ได้บ่เนี่ย
บ่บ่ได้เพราะว่าแต่ก่อนมันแค่มันมันมันหยังห้าสิบมิลลิกรัมเป็นบ่ล่ะสมัยแต่ก่อนเป็นบ่แต่คุมื้อนี้
เออ เดี๋ยวนี้มันหายอะไร
เป็นศูนย์
โอ้บ่ให้มีเลย
ครับผม
โอ้
แม้กระทั่งอมน้ำยาบ้วนปากก็ยังมีเลยนั่น
เอาเฮ็ดจังไดซั่นแนวนี้เจ้าสิเฮ็ดบ่ให้มันแดก
พูดถึงว่า นะ
สมมุติเจ้ากินคือจังมื้อนี้ กินมื้อนั้นสิออกเจ้าก็ต้องหยุดแม่นบ่หยุดจักมื้อ
ต้อง ต้องประมาณเจ้าของต้องประมาณเจ้าของต้องประเมินเจ้าของ
โอ้อย่ากินหลายให้มันส่วงไว้
แม่น แม่นครับต้องประเมินเจ้าของ
โอ้สามารถเฮากินแล้วมานอนบ่ผิด
แต่ต้องไปเขาก็นอนนะ
เออ
เราไปเขาก็นอน
ว่าแม่นว่าอัน อ่า บ่ส่วงแน่บ่ส่วงแน่ก็บ่ได้ติ
เรียบร้อยขั้นใจจะสั่นขั้นจะสั่นบ่ต้องไป
โอ้เห็ดกักไอ้น้อยกระป๋องหน่อยเนาะ
ขั้นจะสั่นบ่ต้องไป
เออ
ขั้นจะสั่นบ่ขั้นห้องคิดว่าบ่มั่นใจคือบ่ต้องไปเป่าคันไปเป่านี่เขาขาดตกเขี้ยวดีกว่า
มันนี่เฮียในทางเขาเด้อ
บ่แล้วบ่แม่นย้านหยังดอกย้านออกไปนี่เพิ่นสิเทะเลอเทะเลอไปเพิ่นสิโอ้มันคือใส่หลายโพดเด้อ ตาสั่งออกมาเทะเลอเทะเลอมา โอ้บ่ได้ออกก็สิแล้วเสีย ไป
ทางหลวงชนบทมากันอันตรายกันเด้อ บ่ให้แล่นคือกันเด้อ
ทุบลงข้างๆใครอยู่บ่เขา โอ้โห โอ้ยเราสิไปอยากรูปนี้งานมันพวกสองร้อยห้าสิบรถหมดแล้ว แต่เนี่ยมันแค่ได้ดินแนวนี้ไป
คือดีอีกสั้นหนึ่งจบ
โอ้ยดินแนวนี้ไปก็แจ่มรถ รถไถแต่งดีๆบางทีเราถอยเข้าไปเทละปาดเทิงรถแต่ได้เห็นอุญยาไว้เข้าไปบ่ได้ก็ซ่าบาด
อืม
แนวว่าล่ะ ว่างรูปเฮ็ดเป็นทางดีๆเข้าไป ไปแน่จะดินเบาเนาะ ก็ไปได้อยู่ ใส่หลายๆมันเฮียทางเด้อเพชรเลยใส่
อันจำข้อเนี่ยข่อยก็ไปบ่ได้คือกันเด้อคือนำบ่ได้ซ้ำแล้วข่อย
โอ้
บาสี่เม็ด
เฮียที่ซื้อ
เฮ็ดให้ลูกพี่บ่
ก็ใส่พอประมาณกันเลยตัวใส่ยังขักเลยเนี่ย
อีกสามตัก
โอ้ยอย่าดี
โอ้ไป
ไป
รอดหรือไม่รอด รอดเสย ฟังผลเงียบนี่มือนี่ เงียบบ่มือนี่
ยัง
ฟังผล เก็บงาน
ว่าสาวรถที่มาเสียรถ
โอ้ แน่นมันแล้ว โอ้ย ทีมงานมีแต่รถใหม่ๆเนาะ
ไม่รถไม่
แต่คันงามๆไปเออ
เขาน่ะจอดอยู่นี่
ฮะ
ถ้ารถแห้งเขาจอดจะเที่ยงกันเนี่ย รถมาแห้งเขาก็จอดไว้จังสันเห็นป่ะถ้ารถมาแห้งเขาก็จอดต่อต่อกันไว้จังสัน
สดบ่นี่พ่อ สดหรือวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ รถไปแห้งเขาเขารุ่นมูดอกจอดไว้ไกลพุ่น <laughs>
ว่ากันนี่ว่าแลนออกหนามาว่างั้น
ไป
กันขาวๆหนึ่ง
บ้าเปียเลย
แลนออกหนามาแต่เกิดไปตั้งแต่
เออ
ผมก็เจอไปหุ่นนึงกัน
ทีมงานอาคมเฮกเตอร์ ผสมกันครับ ทีมงานนอนหน่อยจอมพลัง ร่วมทีมกัน <laughs> ยังมาบ่หมดเลยครับเนี่ยรถประมาณสิบห้าคันครับทั้งหมด
ไปไหนเงี้ย โอเคหรอ
โอเค โอเค
อันนั้นช่องยังไงอ่ะ
มีไรซับ ประมาณสี่เมตร
ไปท้ายหูบกเต็ม สามนาทีเบิดเต็ม
ไป สมส่วนขนาดเลย จวดจวดเลย บ่ได้กดคันเร่งเลยเนาะ โอ้ย ไข่โยมคันเร่งใส่ให้ขึ้นได้ขึ้นได้ ครับผม ใช่แล้วครับผมจะไป เอารถมาใส่ดินนะครับถึงคิวบ่าวหิบนะ ขอบคุณสำหรับ ติดตามนะครับเนาะ รับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ